สวัสดีค่ะ เอา <laughs> มาก่อนเพื่อนเลย สวัสดีค่ะ goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ สามีทำคอกไก่จ้า ย้ายคอกไก่ ย้ายคอกไก่เนาะจ้ะเนาะ เพราะมันฮ้อน หม่องเก่ามันฮ้อน สงสารไก่เนาะจ้ะ ก็เลยย้ายคอกไก่ ว่ายามแลงสิ เฮาก็มีฮ่ม มีลมของสาเกเนาะจ้ะเนาะ ยามแลงแบบนี้ล่ะ สิมี ยามกลางเว็นนะ สิมีลมของสาเก เอา ข่อยยามต่อยสาเกสิบ่โป่งถืกหลังคาดิเธอ สาเกก็กำลังต้นน้อยๆ มื้อนี้ยามมื้อเช้าฮ่มก็สิมีลมของมะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ สงสารไก่ ก็เลยย้ายคอกไก่จ้า ย้ายคอกไก่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเอาของเพิ่นผู้เดียวจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เฮ็ดคอกไก่ของเพิ่นผู้เดียว เนี่ยจ้ะ ตอนเฮามา ตอนบ่ทันได้ตัดหญ้า ก็สิเป็นฮก <laughs> กล้วย กล้วย กล้วยนะจ๊ะ อันแต่กี้ตอนนี้ ตอนนั้นกลับบ้าน แต่กี้หม่องนี้ก็ปลูกตะไคร้ละจ้ะ ปลูกตะไคร้ นี่เฮาก็ถอนออกแหน่ อันนี้อันเก่าโดนแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยๆ ทยอยเอาไปขาย สมุนหนึ่งตัว สองตัว สามตัว มาเฝ้าพ่อเพิ่นเนาะจ้ะ อีกตัวหนึ่งไปทางไหนเธอ ตัวหนึ่ง ตัวที่สี่ไปทางไหนล่ะ มีสี่ตัวจ้ะ มีสี่ตัว จ้ะ สาเกของเฮา อันนี้กระปุก อันนี้ห่อทอดกล้วยมาให้กิน <laughs> ทอดกล้วยแล้วจ้ะ เป็นทอดกล้วยเด้ ห่อใส่ของรองเปียเนาะจ้ะ ปอเปีย เขาเอิ้นปอเปียบ่ เขาเอิ้นนำฟิลิปปินส์ เป็นรองเปีย ทอดใส่ คอกไก่ของเฮาเนาะจ้ะ ทางนี้จะเป็นคอกหมู ต้นไผ่ เสียงดังนิดนึง เสียงดังนะจ๊ะ เพิ่นเคาะ เฮาไปเอาสังกะสีเก่า เพราะว่าคันซื้อใหม่ก็แพง แผ่นหนึ่งก็แพง อันนี้คอกหมูเด้อจ้ะ คอกหมู บ่คันเอาหมูมาเลี้ยงดอกจ้ะ ให้เพิ่นซ่อมซะก่อน <laughs> คอกหมูบ่คันเอามาเลี้ยง นี่คันเฮามีหมู เฮาสิปลูกพริกอยู่แถวนี้ คันเฮามีหมู เฮาก็สิปลูกพริกอยู่แถวๆ นี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ พริกเหลืออยู่สองต้น พริกตรงนี้เหลืออยู่สองต้น <laughs> รอก่อนจ้ะ รอพริกเราเติบโตก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวนพริกเรา อันนี้ก็ใบมะกรูด ต้นมะกรูดอีก แต่ว่าอยู่นี่บ่เป็นผลนะจ๊ะ แต่ใบ บ่มีลูกเนาะจ้ะ บ่มีลูก เขาเป็นเพลี้ยดำ เป็นเพลี้ยดำ บ่มีลูกแต่เฮาก็กินใบเนาะจ้ะ พอได้หอม พอได้เฮ็ดพริกแกงหอมไปจั่งซี้ เดี๋ยวจ้ะ สวนสิรกจั่งซี้เลย สวนจะรกแบบนี้เลยจ้า กล้วย อันนี้โรสแมรี่ โรสแมรี่ โรสแมรี่ใครอยู่รอด นี่ตะกี้เป็นคอกไก่เก่าเนาะจ้ะ หม่องนี้เป็นคอกไก่เก่า ก็เลยเอาขี้ไก่ เอาขี้หยังไปใส่อันนั้นแล้ว ไปใส่ผักแล้ว เพราะว่าหม่องนี้มันร้อน นี่ มันบ่มีฮ่มบ่มีหยังเนาะ ยามเว็นมันร้อน ก็เลยสิเป็นเฮ็ดหม่องเก็บของเพิ่นว่าซั่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดหม่องไว้ของพอดีว่าซั่น ไม้กวาด <laughs> ไม้กวาดแฟนก่อน สานเอาเด้นี่จ้ะ ไม้กวาด เพิ่นจั่งได้เฮ็ดเป็นเนาะ เพิ่นสานเอา นี่จ้ะ ก็เลยย้ายมา หม่องนี้ก็เป็นหม่องเซาฮ่มนำแหน่จั่งซี้นะจ้ะ สาเกของเฮา โอ้ย สาเก ชุดนี้คือเป็นหมากหลาย ชุดนี้เป็นหมากหลายเลยจ้ะ ก่อนมาบ่ทัน อัน หมากเขาหล่นลงเบิดเนาะจ้ะ ชุดนี้หมากหลายสาเกนะ กลับมาจากบ้าน หน่วยเน่าหล่นลงเบิดเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้เป็นสี่ แต่อันเป็นสี่ลูก สูงสุดน่ะเขาเป็นสองที่ก่อนเห็นน่ะ แล้วก็คันเขาบ่สมบูรณ์เขาก็สิหล่นลงเองเนาะจ้ะเนาะ คันเขาบ่สมบูรณ์เขาสิหล่นลงเอง แต่นี่ก็สาม นี่จ้ะ สาเก บ่ทันได้แก่เลยจ้ะ เขาเพิ่งจะเป็นลูก นี่จ้ะ เขาเพิ่งจะเป็นลูกเนาะจ้ะเนาะ เขาเพิ่งจะเป็นลูกสาเก ทางนั้นก็ตกดินติดดิน <laughs> ว่าบ่ตัด บ่ตัด ปล่อยให้เขาเป็นจั่งซั้นเลย ปล่อยให้เขาเป็นนำดินไปจั่งซี้เลย ยามนั้นเราก็ตัดง่าย เก็บง่ายเนาะจ้ะ คันสูงหลายเราก็ปีนขึ้นยาก นี่จ้ะ มื้อเช้านี่เพิ่งปลูกผักบุ้งไปเนาะจ้ะเนาะ ที่เอาเหล็กก่ายบ่แม่นหยังเด้ หมาจ้ะ หมา หมาจะเดินขบวนเลยจ้ะ เดินขบวนหรือนอนนั่นเอง อันนี้ก็เพิ่งปลูกถั่วลงไปเนาะจ้ะ ปลูกถั่ว อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งเราก็เพิ่งปลูกไป อันนี้ผักบุ้งที่หลงเหลือเนาะจ้ะเนาะ พอได้อันเก็บใส่อันมาม่าเจ้าของอยู่ <laughs> พอได้กินกับตำบักหุ่งซะก่อนนะ บ่ทันได้ถอนออก ให้เก็บเป็นผักเจ้าของเกิน เพราะก่อนเป็นคนมักกินผักเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนมักกินผัก แต่ปานนั้นก็ยังบ่จ่อยอยู่ อันนี้ปลูกแตงกวานะจ๊ะ ปลูกแตงกวา รอลุ้นกันว่าแตงกวาเฮาจะมีผลบ่ <laughs> แตงกวา โหระพาก็มีแน่ ก่อนบอกให้ถอนออกเลยก็บ่ถอน ก่อนว่ามันแก่แล้ว นี่เลยแตงกวาอีกคุ้มหนึ่ง เราเว้นไว้ แฟนก่อน นี่จ้ะ บริเวณ เตยก็เหลืออยู่เด้ เตยก็เหลืออยู่ แต่หังเลี้ยงเตย โอเคค่ะ ก่อนขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ